When the lights go out and we open our eyes, out there in the silence, I'll be.
สวัสดีครับผมก็อยู่ผมนายเจมส์skizztvนะครับ นี่เป็นตัวจริงของผมนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวลูกอมนะครับลูกอมญี่ปุ่นครับ นี่ครับมันเป็นญี่ปุ่นที่อร่อยมากๆเลยครับ วันนี้ผมจึงจะมารีวิวลูกอมตัวนี้นะครับ ซึ่งมันเป็นลูกอมที่อร่อยมากเลยมันคือจุ๊บปิชุบของไทยนั่นเองครับ แต่ผมเรียกว่ามันว่าลูกอมญี่ปุ่นครับ นี่ครับดูโลโก้มันซะก่อนครับมึง ส่งมาขนาดนั้นมันจะทิ่มหน้าคนดูแล้วนั่นน่ะ คุณเห็นแล้วยังผมจะดูเลยครับอ๋อมอือโอ้โห รสชาติมัน เหมือนน้ำหนองเลยเออเฮ้อโอ้แม่สาวน้อย ปุ้ย อร่อยครับอร่อยครับ มันเหมือนน้ำหนอง <laughs> ดูควันผมสิครับ มันเราจะมาจิ้มจุ่มครับมีใครมาหรือเปล่าครับอ้ำยมยมยมจุ๊บ จุ๊บไปจุ๊บแหละ คุณเห็นหรือเปล่าครับ มันอร่อยจนติดฟันผมตรงนี้เลยครับเห็นหรือเปล่า นั่นครับลิ้นผมด้วย ผมจะอมคือจุบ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  รสชาติมันเหมือนกับน้ำหนองเลยครับแผลสดสดเน่าเปื่อย แล้วก็มันอร่อยมากๆเลยครับ ก็คลิปนี้มีโดเรมอนเป็นผู้สนับสนุนครับ ทุย นี่ครับผงข้างในมันครับ มันจะเป็นผงรสชาติเปรี้ยวๆนะครับ แล้วคุณสามารถจิ้มจุ่มจุ๊บๆแล้วได้เอามากินนะครับ ซึ่ง ผมจะรีวิวให้ดูครับนี่ครับคือลูกอมแล้วคุณก็จิ้มเข้าไปในซองนี้นะครับซองที่คุณแกะมาเนี่ยแหละครับ จิ้มเข้าไปแล้วจิ้ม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  เมื่อคุณจิ้มบอกว่าคุณก็กรบใส่ปากครับจบตุบจุบแล้วคุณต้องจุ๊บด้วยครับจุ๊บปีจุ๊บ จุ๊บ เอาละครับก็อย่าลืมมาซื้อกินนะครับโอ้แม่สาวน้อยมันอร่อยมากๆเลยสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับดูใครครับดูใคร ก็คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับขออยู่กับผมเจมส์สกิดทีวีรายการที่คนหน้าตาไม่ดีก็ดูได้นะฮะนี่ตัวปลอมนะครับอย่าลืมนะครับขอบคุณครับขอบคุณที่รับชม นี่ครับรีวิวลูกอมญี่ปุ่นจากน้องSkizzTVคนดังนะฮะ